เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาแล้วพี่เบิร์ดจะไปตบหน้าพี่ดันแล้วเอาแล้ว
ไอ้
เอาแล้วเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยพี่เอา
ลุกขึ้นแล้วเอาแล้วเอาเลยพี่เอาเลย เอาเลย
ผีผีได้ยังไงวะ
เอาสักทีพี่
เอาสักที
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
ล้อมน้ำล้อมน้ำ
ล้
ล้อมน้ำพี่ล้อมน้ำมัน
อมน้ำเลยพี่
ตบพี่ตบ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 
น้องไม่อยากเหม็นฉี่พี่อะฉี่อะไรน้อง
บิดฉี่
วันนี้วันดีวันเลนไม่มีทางตายแน่นอนพี่
พี่ตอนนี้
เอาเจอห้องได้ด้วยเหรอตีหนึ่งเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เออ
เฮ้ย เจอสิพี่เอาอะไรมาไม่เจอ
เล่นอะไรดีนะ
พี่เบิร์ดตลกนะเนี่ยพี่เป็นคนตลกนะพี่เบิร์ดรู้ตัวปะ
ไม่นะ
Hello. โอ้ยโจเซฟคุง
อุ้ยตกใจหมดเลยอุ้ยรอดจังเลยละอ้าว
โอ
ก็ได้แต่ TikTok
้
เดี๋ยวโจเซฟ
คน
รูปแรงๆค่ะพี่
เป็นไปก็หวังนอได้
แป๊บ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 
โจเซฟ พูดถึงโจเซฟโจเซฟก็มาว่ะ
ลืมวาซาบิเดี๋ยวจะกินจิมมี่จริงจัง
เดี๋ยวไปกินเลยเนื้อมันน้อยกินแมวรันดีกว่า
อ่ะอัมพาน
แล้วแบบ
ฆาตกร
เราแต่งตัวมาโคตรเด่นเนี่ยคือแบบเดินมาก็เจอแล้วอ่ะพี่
มันไม่กล้าเอาแล้วลอกเด้อเพราะเราเก่งไงโอ้โธ
โอ
พวกเรามันโคตรโหดโคตรอันตราย
้อย่าให้เห็นล้ม อย่าให้เห็นล้ม
มันจะไม่เจอผมเลย
ไหนโจเซฟจริงปะนี่
โจเซฟจริงๆมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
ไม่จริงหรอกเอ้ยจริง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  โอ้โห
คิวซ่อนเนียนกิ๊บถ้าเจอนะ
ผมอยู่จังก้า
ด่าคิวได้เลยถ้ามันเจอคิวด่าคิวได้เลย
ด่าก่อนได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้องวีอยู่บทเล็ก
อะไรนะครับกินนะครับพี่รัน
แล้วผมยืนอยู่กลางถนนแล้วผมจะรอดเหรอวะเนี่ย
ไม่ อยากกินท่านศาสดา
เอาอะไรไปรอด
เอาเราไปรอดครับผม
ใครโดนตีก่อนคนนั้นเลี้ยงข้าวโอเคไหมครับ
จริงพี่จริงจริง
อ้าว
จริงจริงจริง
จริงจริงจริง
มันมาก็มีเหตุผลพี่
เขาถ่ายรูปตรงไหนนะ
เขาถ่ายอยู่ตรงห้องวีกลางโบสถ์พี่
เอ๊ะ
โอเค
ไม่ถึงถ่ายห้องวีบ้านเล็กพี่โทษโทษโทษ
ถ่ายกลางโบสถ์ถ่ายกลางโบสถ์
ถ่ายกลางโบสถ์ห้องวีบ้านเล็ก
อ้า
เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
ว
ธรรมดา
แม่คนเลี้ยงข้าวหลา
แต่คนเลี้ยงค่ะ
เลนไม่ต้องห่วงพี่ฮิวให้ได้ถ้ามึงรอดอ่ะนะ
<laughs>
บิงจะมาบิงจะมา 3
สายซ้ายสายซ้าย
ซ้ายมา
2 1อ่ะอ้าว
หนูโดน jump scare
อ้าว
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้โหมีคนโยนเกมครับผม
อะไรอะไรอะไร
โยนเกมว่ะ
อะไร อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
<laughs>
จ๋าพี่
ตืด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 พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่
พี่มา
เดี๋ยว
พี่
ไอ้จิ๋วมึงรีบเกินไปไอ้จิ๋ว
ไอพี่เป็นหนูหนูมาดึงหูหนูมาดึงหูเขาเดินหายอู
ไอ้จิ๋วไปผมก็ไม่ไปนะ
เออนั่นดิถ้าจิ๋วไปว่าไม่ใครไปแล้วนะ
ไม่หนูมีไทยหนูมีไทย จิ๋วมาจิ๋วจิ๋วจิ๋วมาอยู่จิ๋วมาอยู่จิ๋วมี
ไอ้จิ๋วพกไทยว่ะจิ๋วพกไทย
ไปนะครับผมเฮ้ยคิวมีไทยว่ะ
ไทย เฮ้ยจิ๋ว
แจ๋วแหวว
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
จิ๋ว pro player นะแต่คนเล่นอะมันไม่โปร
เออ
มาดิมาดิ
หมายถึงจิ๋วเติมโปรจิ๋วเติม
คนเล่น
เติมโปร
โปร
คนเล่นเปิดโปร
เปิดแฮกพี่
พี่เกิน
ดึงก็
เฟดเฟด
เฟด
เลย
เฟดเฟดเฟด
แวบพี่
เออแน่แน่
จิ๋วเจ็บจังเลยพี่
เออเรื่องของมึงเรื่องของมึง้
เอาแล วมันมีบิงหรืออะไรเนี่ย
ว่าจะช่วยจิ๋วหน่อยเหรอ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ว่ามาเดินเสียบๆอะ
ที่แน่ๆมันมีซ้ายอ่ะ
มา
ปกติก็น่าจะเป็นซ้ายไหนอะซ้ายล่าง
ซ้ายล่างไม่ก็ซ้ายบนพี่
<laughs> บิงจริงด้วย
ครับผม
<laughs>
เสร็จ
หลุมอยู่
อยู่ไหนนะ
แล้ว
หลุมหลังเครื่องหลุมหลังเครื่อง
โอเคครับ
มันถ่ายรูปมันถ่ายรูปมันถ่ายรูป
รีวิว เวสเหรอ
ถ่ายรูปเบอร์เนียนเนียนเนียนมาก
โอเค
ผมก็เลย
ผมโคตรเนียน
สุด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 
ถ้าโดนตีหน้าด่านได้เลยใช่ไหม
สุดสุด
ฮะ
ใช่
โคตรเนียนเนี่ย
นั่นไงนั่นไงคนนั้นเขาไม่เนียนนะครับผมนะโคตรเนียนผมบอกเลย
เขาโดนไล่อยู่พี่เขาโดนไล่อยู่พี่
หนูโดนไล่พี่ใจ
เขาไม่ไหวเลยอ่ะคือแบบไม่ไหวเลยคนนั้นอ่ะโอ
เออ
หนูเห็นตะกี้ไม่เป็นไรป้อไม่เป็นไร
้ เองล้มอยู่ดีอ่ะเองไปล้มไกลๆไป
โอ้ก็ได้พี่ไล่ใส่อยู่
โจซีฟใช่แล้วตาคม
ทำไมไกลๆเดี๋ยวพี่ไปเช็คให้แป๊บนึง
ความใส่ ไล่ส่ง
มันอยู่นี่เลยมันอยู่นี่
ไอ้ยา
อะไรมันอยู่นี่ออกไปออกไปออกไป
วะไหนวะ
ไปมันอยู่แถวนี้โอ้โหแม่งเลยเข้าไปปุ๊บกูเกือบโดนเมื่อกี้นะ
ก็ยาว
เดี๋ยวพี่เข้าไปเช็คให้ใหม่อีกรอบนึงพี่ไปเช็คให้ใหม่อีกรอบนึง
ๆเงือ
มันยังอยู่แถวแถวบทเล็กอยู่นะ
เปอร์เซ็นต์มันจะลดอ่ะดิ ไว้บ้าแม่นะ
ช่องแชทมันคานิบาลกันแล้วอ่ะ
ไป มันอยู่ข้างบทเล็กครับมันกำลังจะไปวางข้างบทเล็กครับวางแล้วครับ
พูดไปเลยครับ
โอเค เอาเล่น
โอ้โห
มึงอยู่ข้างๆเขาเลยนี่หว่าเลน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
ได้
ไม่รู้หรอกโอเค
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ฉีกมาทางพี่อ่ะ
อ้าวเรียบร้อย
ลิน
ฉีกไม่ทัน
โอ้แย่ละ
สุสาน50สุสาน50
โอ้เอ็งจะช่วยป่ะเอ็งจะช่วยป่ะ
ที่หนูเจ็บ
โอ้แต่มัน
แป๊บนึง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 
เดี๋ยวต้องช่วยนะพี่ไก่
เดี๋ยวขอเวลาก่อนพี่ขอเวลาขอเวลาขอเวลา
เลนมันจะตุยนะ
เออขอเวลาขอเวลาทำใจแป๊บนึง
จ๋าช่วยหนูด้วย
คิวขอเวลาทำใจแป๊บนึง
รันมีกระดาษปะ
มีพี่กำลังขุด100%
โอเค
พี่จุดเครื่องนั้นได้เลย
ได้
ไป
บางงานเลยให้หน่อยครับพี่
ให้ตายแทนเปล่า
เดินบล็อกสุดบล็อกสุดบล็อกสุด
คิว
เอ้าไม่ทันแล้วอ่ะ
บล็อกสุดบล็อกสุด เลนมันตุ
เอ๊ะ
เฮ้ยสวยอะเลนสวยบล็อกสุดให้หน่อยค่ะ
ยแล้ว
เออมันหันมาตีพี่สวย
เอาสวยครับพี่คิว
ไปวอล์ก
สวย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 
สวยครับพี่คิว
ขอบคุณค่ะพี่คิวขอบคุณ
โอเค
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวกำลังปุยกำลังปุย
9
ครับครับครับ
กำลังปุย
9 9
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
9 9 9
9 9
ไม่เป็นไร
9 9
9
99แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊ะจังไงจังไง
มันยังไม่ใช้บิงอ่ะ ใช้บิงดิ
เออล่อก่อนก็ดีนะ
ใช้บิง
รอบบิงก็ดีรอบบิงก็ดี
ใช้บิงทำไมไม่ใช้บิง ไอ้ยา
ใช่บิง
หยุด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 
มันจุดแล้วจุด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 เออ
อยู่
มาเลยจุดชาจุดชาจุดชาอยู่เลย
Let's go
ผมแดงผมแดงเปิดผมแดงเปิด
แทมแทมแชแดดำดำแชแดดำดำ
โอ้ บทเล็กเขากำลังเปิดบทเล็กเขากำลังเปิด
ผมไม่เจอฮันเลยครับเกมนี้ครับ
แชแดดำดำแดแดดำตื้อดื้อ
เออ คิวเจอจะจะเลยพี่
มีตาแดงไหมอะมีตาแดงเปล่า
เดี๋ยวนะส่องก่อน
ไม่น่าเหลือ
ไม่มีพี่
ก็จะมีอ้าว
โอเคสายซ้ายขวามะไม่ก็ซ้ายบน
ซ้ายขวาเหรอ
ไหนอยู่ไหนไปบล็อกให้ได้
พี่หนูอยู่สุซาน
เขาไม่น่ามีสับการ์ดเปล่าวะ
โอเค อยู่ใกล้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 
ซูซานซูซาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แสบซาน
เดี๋ยวพี่ขอชงชาพี่ขอชงชาแป๊บนึงเอ้ยบิงไม่มีสับจริงด้วย
มาแล้วพี่มาแล้ว มาแล้วพี่มามา ไปขายไป
แสบซานอุ้ยแมว
มีไฟวิวไหม มีไฟวิวไหมมีไฟวิวไหม
<laughs> ไม่มีแล้วพี่
มีไฟวิวไหมโอเค
ไหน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 ธนูให้ไปช่วยอะไรไหมครับ ผม 100% แล้ว
มาดิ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 
ไอ้ยา
เกาหัว
ปุ๊บกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมแดงผมแดงผมแดงมาช่วยหน่อยผมแดงมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เขา
ไป
ไวสุดเลยพี่
ออกกันได้พี่
แล้ว
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยผมแดงช่วยหน่อย
เขาออกกันได้
อ้าว
เขากินซุปรอแล้ว
เอ้า
ออกได้แล้วเหมือนกันพี่
พี่บาสบูลลี่โจเซฟ
หนูเปล่า
ไปบูลลี่เขาทำไมพี่
เลนเลยเลนเป็นตัวค่นเดียวผมไม่เกี่ยว
บูลลี หนูเปล่าบูลลี
ไม่นับโจเซฟ นี้
ไอ้ยาดาน
เออแต
อายาโอ้ดันพี่เบิร์ด
่ ด่านนี้
ไอ้ยาดาน
ดันเดี๋ยวก่อน ดัน อายา
ด่านนี้
ทำไมทุกครั้งที่คิวมาเล่นกับตี้เนี้ยมันต้องเจอแต่ด่านอะไรอย่างเงี้ยคิวไปเล่นคนเดียวคิวไม่เคยเจอเลยนะ
มันเขาเรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์
คือเขาจะให้เรามาอยู่โรงพยาบาลบ้าเพราะว้ายตายแล้ว
อุ้ย ว้าย
ไอ้ถัง อย่าเอาถังมาเลยเอาตัวอื่นมาเถอะ
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าถังจริงไหม
ยอมแล้ว โอ้ถังแท้บออย่าเลยกลัวแล้ว
เอาถังแท้บอถังแท้บอดังนั้นต้องมาเช็คก่อนเนี่ย
โอ้ยถังจริงด้วยถังจริง
ต้องมาเช็คต้องมาเช็คต้องมาเช็คก่อน
ของจริงไม่แบ่งใครกูตายแน่
โดนแน่
โดนแน่ใครก็ช่างโอ้โห
ใช่
อ่ะห้องวีอยู่โรงอาหารครับผมอยู่โรงอาหาร
หนูเกิดในห้องน้ำเลยอะ
เกิดตรงน้ำพุอ่ะน้ำพุ
อ้าวคนน้องเหรอ ทำอะไรในห้องน้ำ
อุ๊ยเขาอยู่ข้างหลังเขาเดินไปหาปอกแป๊กหรือ
โอ้
หนูอยากอาบน้ำอ่ะพี่
เปล่า
มันเดินมาทางผมเลยครับประเดี๋ยวผมล็อกด้วยครับ
ห้องวีโรงอาหารห้องวีโรงอาหารฮอกวอตส์
ใช่เหรอไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ห้องวีโรงอาหารฮอกวอตส์
จริงครับ
เออ
เดินมาใกล้ๆครับ
ฮอกวอตส์บอกอาหารอร่อยมากมาลองนั่งกินดู
เอามันย้อนกลับมา
อร่อยอร่อย
แซบแซบมาด้วยแซบแซบ
แต่ประตูนี้ไม่เซฟเนี่ย
มาแล้วเสียบ
ซอยจุ เอ้ยวางไว้ตรงนี้คือซอยจุที่บ้านกริฟฟินดอร์ต้องไปนั่งลองชิมสักหน่อย
มันแซ่บแซ่บ
เออมันเสียบเสียบเสียบ
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
เออ
หัวใจเต้นแถวไหนคะหัวใจเต้นแถวใคร
เอ๊ะเอ๊ะ ตรงกลางครับตรงกลาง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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตรงกลางโอเคโอเค
ผมรีบก้งเลยผมนี่รีบก้งเลย
กรุกรุกรุ
เล่นตัวนี้ต้องฉีกว่ะคิวแบบไปหลบระเบิดอะไรไม่ไหว
เก็บแบบ
หนูเข้ามาต้องเอาจิมมี่มาแล่เนื้อนะ
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวผมไม่เสี่ยงผมไม่เสี่ยง
ไม่ได้นะ แล่เนื้อไม่ได้
ขอ5 เครื่องนะครับ
มันพังไม้แล้วเล่นเล่นออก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 
อืม
ออกนะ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 
โอ้
พี่ลากพี่ลากพี่ไม่ได้เอาสปรินต์มาด้วยดิด่านเนี้ยแย่ละ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อือ
ไฮยามัน
จึง
มันอยู่ห้องครัวมันอยู่ห้องครัวเอ้ามันเห็นเล่นเหรอ
รู้ว่าหนูอยู่ในนี้
ยาว
ใช่มันเห็นหนู
ไม่นะน้องเล
พี่เห็นหนูไหมพี่เห็นหนูไหมพี่เห็นหรือเปล่า
ไฮยาหนูโดนอีกแล้วไฮย
วันนี้ว่าง
อุ้ยอันนี้เล่นสาว
า
งานเหลือเกินอ่ะ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
น้อย อันนี้เล่นสาวน้อยได
ไฮยาทำไมหนูโดนอีก
้
อ้าวมึงลากมาตรงกลางเหรอ
แล้วล่ะพี่ เปล่าเปล่าไม่ได้ลาก
เสียงสูงเลยไม่ได้ลากอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ได้ลากพี่ไม่ได้ลาก
อย่าลากมาลงอาหารฮอกวอตส์นะมีห้องวี ตรงนี้มี dungeon ทางเข้าบ้านสลิธีรินอยู่อย่ามามีงู
มีงูด้วย
มีงู
มีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉัน
มีงูมีบาซิลิส มันมีบาซิลิสอย่ามานะอย่าไปที่ตึกแดง
พูดภาษางูเร็ว
แล้วจะไปไหน
สามสาม
ภาษางูใช่ไหมเนี่ย
สามสามสาม
โอเคโอเคคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วเขาบอกเขาไม่ทำอะไรละ
อ๋อ
โอ
เดินไปได้ใช่ไหม
้
ไม่ทำอะไรแล้วแต่ถ้ามากูฉกเขาบอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่าเข้าใกล้เขาบอกเขาฉกนะเขาเห็นเขาฉกนะ
อ่า
ทำยังไงถึงเข้าอัสคาบันได้ครับ
ทำชั่วสิคะ ทำชั่วไงคะ
เออ
เข้าออกเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย
โอ้ยมันไล่หนูไม่หยุดเลยพี
เออดี่แล้วดีแล้วไล่มึงก็ดีแล้วอย่าให้ไล่กูเลย
โอ้ ยตาที่แล้วหนูก็โดนไล่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเตะเครื่องให้
โอ้
เออกูเรื่องของมึงเลยไม่ใช่เรื่องของ
ยไม่
โอ้
กู
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออขนาดนั้นเลย
ไม่นะเรียนลมได้ยังไงอะ Amazing ไม่
โอ้หนูโดนหนูสะดุดยอดแรคคูนพี่
พูดภาษางูไม่ถูกหรือเปล่า
เออพูดภาษางูไอ้เขาเป็นแรคคูนรันคนนั้นเขาแรคคูนเขาไม่เข้าใจ
เขาเป็นแรคคูนพี่
เข้าบ้านพาวพับหรือเปล่าเข้าบ้านพาวพับหรือยัง พี่คิว
อารมณ์บาพี่เบิร์ดด้วยอย่าบอกนะว่า
มาพี่เบิร์ดแต่หนูต้องมาปั่นต้องให้พี่ไป
เฮ้ยผมอยู่ไกลผมไปไม่ได้ผมไกลผมไกล
คือไม่มี sprint แล้วอะไม่รู้ไปช่วยทันเปล่านะ
ไม่ทันไม่ทันก็ขาย
I
เฟดได้
have no sprint
เขาเห็นพี่คิวอ่ะเขาเห็นพี่คิวอ่ะ
50 50 50
เห็นได้ไงอ่ะ
เขาเปิดมอนิเตอร์พี่
เอ้ยไปทางไหนวะเลนไปทางไหนวะ
ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายไปทางซ้ายพี่ไปทางซ้ายไปทางซ้ายตรงไป
พี่
พี่อ้อมทำไมวะเลน
ตรงไป ตรงไปตรงอันนี้พี่อ้อมแต่ไม่เป็นไรขาย
ขาย เลน
ขายขาย
เฟดได้ขายเฟด
เชื่อกูขาย
ขาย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 
ได้ ขายเฟดขายเฟดขายเฟด
เอาเครื่องขายเอาเครื่องขายเอาเครื่อง
รันจุดได้เลยรันจุดได้เลย
ขายเฟดบอลบอลขายเฟดดีขายบอลบอลขายเฟดดี
ได้พี่ได้ เดี๋ยวรันไปช่วยบังเดี๋ยวรันไปช่วยบัง
หมายถึงขายมึงอะขายมึง
ได้
<laughs> พี่ไม่เหลือยา
<laughs>
sprint แล้วอะพี่ sprint ฉีกมันไปแล้วก่อนนะ
มันเป็นความผิดของไอ้นี่พี่
ใครอีกอะ
ความผิด
เครื่องเท่าไหร่แล้วพี่เครื่องเท่าไหร่แล้วพี่
ของอิง
จะ80จะ80
80
ให้รันเข้าไปช่วยเสริมไหมพี่คิวรันเข้าไปช่วยเสริมเปล่า
ไปเลยไปเลยเดิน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 ไปเลย
มันเสริมต้องช่วยมันช่วยมาช่วย สวยสวยสวยพี่คิวสวยพี่สวยสวยเครื่องพี่เบิร์ดเท่าไหร่แล้วพี่
โอ๊ยตีพี่ตีพี่ เออ
99 99 99 99
เอา 99แล้วนะคิดไปแล้วคิดไปแล้ว
เก้านะ เอ๊ะแล้วแต่รันเอาสายอะไรมาอ๋อสาย
เพะหนึ่ง
อ้าว
ซ้ายบน
อ้
เพะหนึ่ง
เราสายซ้ายบนมาพี่สู้ๆนะ
าว อ้
ครับ
สู้
าว
มันจะใช้ระเบิดบอกนะเลน
สู้
แป๊บนึงหนูมันใช้ระเบิดใหญ่เลยพี่โอ้
3
my god
ใช่
2
เขาใช้ระเบิดเหรอ
มันจะไม่ยอมตีมันจะไม่ยอมตีอย่างนั้นอ่ะ
1 0อุ้ยสุขภาพดีมีชัยกว่าครึ่งไปละ
มันไม่ยอมตี
ผสมยาต่อเรียบร้อย
มันจะไม่ยอมตี
หวัดดีเลยเอ้ยหวัดดีรันว่าไง
ถ้าไม่งั้นก็ลากมุมเลย
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีพี่เด้อสวัสดี
ที่จุด
วันนี้โอ้โหนอนรอเลยนะเราอ่านหนังสืออะไร
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสืออะไรอยู่เราอ่ะ
อ่านหนังสือวิธีตบผู้ชายทำยังไง
พี่มันไม่ตีหนูอ่ะทำไงดี
มันไม่ยอมตีอ่ะ
ไม่ยอมตี
เอาเอาพี่จุดเลยก็ได้พี่
เข้าข้ามหน้าต่างที่มันสปรินกิ่งได้อะแล้วจุดเลย
เออข้ามหน้าตรงนะเออ
พี่แตะไหมเดี๋ยวให้อีกาขึ้น
แมวเองเตะเสร็จแล้วอ่ะต่อเอ๊
เออพี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
ทำอะไร ต่อเด็กเราเด็กบ้านไหนเราอะเด็กบ้านไหนฮะสลับ
ไอเด็กบ้านเขียวอะทำแบบทดสอบให้เป็ดบ้านเขียวเหมือนกัน
มันไหน
หนูเด็กบ้านดอยพี่
ไอเด็กบ้านเขียวใส่ชุดฟ้าวะ ฮะ
ขโมยมา
เทเล
อ๋อขโมยมาเหรอ
ขโมย
ว้ายเอาไปเลยเอามันไปเลยเอามันไปเลยเอามันไปเลยเอาไปเลย
อ้าว
อ้า
แย่แล้ว
ของเทเล
ป๊อปเป็ด
แย่แล้ว
ป๊อปเป็ดช่วยด้วย
เอาเด็กมนุษย์ไปเลยค่ะ
พี่เบิร์ดได้ยินเสียงโวยวายอะไรไหมพี่
ไม่เกี่ยวค่ะเขาไม่ได้มาด้วยกัน
เออเสียงนกเสียงกาที่ไหนวะ
เออเสียงนกเสียงกาที่ไหนเนี่ย
จริงนะ ถ้าเกิดว่า
นี่ไง ข้อหาของการโกหกจริงๆแล้วหล่อนไม่ได้อยู่บ้านงูหล่อนอยู่บ้านเรียนเป็นพอทำมาเนียน
เออ
ขโมย
ทำตีเนียนอยู่บ้านงู
มา โดนแล้วโอ้ยแล้ว
ไอ้ยาห้องวี
เอาห้องเว
โอ้
ห้องวี
ช่วยแม่ด้วย
แย่แล้วเราคงลงไปช่วยเขาไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าข้างล่างมันมีบาซิลิสอยู่เพราะฉะนั้นโชคดีไม่มีคนตาย
โชคดีไม่มีคนตาย
เย้
จริงๆนะถ้าเกิดเราเปิดประตูปกติเราก็เปิดทันนะ
เออน่าจะ
แล้วเปิด เปิดจากไงว่าเปิดไม่ปกติ
สลับกันเปิดพี่
อ๋อ อ๋อเปิดเปิดกันเปิด
ว่า